สวัสดีครับต้นเตือนภัยวันนี้ครับจะมาพูดถึงภัยเงียบจากน้ำมันที่ผ่านการทอดแบบซ้ำๆครับ ในสังคมปัจจุบันนะครับต้องบอกเลยว่ายุคนี้เนี่ยวิถีชีวิตของเราต่างตกเป็นทาสของเรื่องเวลาและความเร่งรีบครับจึงทำให้เราเนี่ยต่างต้องพึ่งพาอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปจากนอกบ้านเพราะอะไรครับเพราะความสะดวกแล้วก็รวดเร็วถูกไหมครับโดยเฉพาะอาหารประเภททอดเนี่ยที่ผ่านการทอดน้ำมันแบบซ้ำๆซึ่งเป็นน้ำมันที่ผ่านความร้อนสูงนะครับแล้วนำกลับมาใช้ซ้ำหลายๆ ครั้งจนเสื่อมสภาพแล้วเป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆครับเพราะอะไรเพราะเป็นน้ำมันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและเคมีครับซึ่งเกิดจากความชื้นที่อยู่ในอาหารออกซิเจนจากอาหารรวมทั้งอุณหภูมิที่สูงในการทอดครับจนก่อให้เกิดสารประกอบมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสารโพลาร์สารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับสารประกอบคาร์บอนินสารคีโตนและสารอื่นๆอีกมากมายโดยสารประกอบเหล่านี้นี่แหละบางตัวนะครับถ้าสะสมในร่างกายมากเกินไปก็อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของเราโดยตรงเลยนะครับมีข้อมูลการศึกษาในสัตว์ทดลองครับซึ่งได้รับอาหารที่ใช้น้ำมันทอดแบบซ้ำๆในระยะเวลาหนึ่งครับพบว่าการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยลดลงเซลล์ตับและไตก็ถูกทำลายครับการแบ่งเซลล์ของหลอดอาหารเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นตัวบ่งชี้นะครับกระบวนการการเกิดมะเร็ง นอกจากนี้ครับจากงานศึกษาวิจัยเนี่ยยังพบไขมันทรานส์ที่เกิดขึ้นนะครับ ยังเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจขาดเลือด ส่วนหนึ่งครับก็ไปเพิ่มไลโปโปรตีนความหนาแน่นต่ำครับแล้วก็ลดระดับไลโปโปรตีนความหนาแน่นสูงนะครับเป็นการเพิ่มไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะครับและเพิ่มการอักเสบทั่วร่างกายอีกด้วยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เราเนี่ยต่างก็รู้แต่บางครั้งเราเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องเลือกให้มากขึ้นนะครับวิธีสังเกตว่าน้ำมันที่ทอดอยู่เนี่ยเสื่อมสภาพแล้วหรือยังเราสังเกตง่ายๆครับถ้าสมมุติเราจะไปซื้ออาหารหรือว่าไปซื้อของทอดตามร้านต่างๆให้เราสังเกตจากสีน้ำมันครับสีของน้ำมันเนี่ยจะมีสีคล้ำนะครับมีลักษณะข้นหนืดผิดปกติหรือว่าเวลาที่เราตั้งไฟแล้วเนี่ยเราจะได้กลิ่นน้ำมันที่เหม็นหืนนะครับมีการเกิดฟองและเกิดควันมากในขณะทอดอันนี้เราสังเกตได้นะครับแล้วอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้น้ำมันที่ผ่านการทอดซ้ำนะครับก็คือหลายบ้านอาจจะเป็นนะโดยการเติมน้ำมันใหม่ เพิ่มเข้าไปในน้ำมันเก่าเวลาที่เราจะใช้นะครับจะช่วยลดปริมาณสารโพล่าได้นะครับซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะการเติมน้ำมันใหม่ลงในน้ำมันเก่าที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยนอกจากจะไม่ได้ช่วยลดปริมาณสารโพล่าแล้วยังเป็นการเร่งการเสื่อมของน้ำมันใหม่ด้วยครับ ส่วนคำถามที่ว่าถ้าน้ำมันเนี่ยที่ใช้ทอดเนี่ยควรไม่เกินกี่ครั้งถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับก็ไม่ควรเกิน2ครั้งถือว่าจะค่อนข้างปลอดภัย นะครับน้ำมันที่ใช้แล้ว1ครั้งนะครับที่เราใช้ครั้งแรกเนี่ยถ้าก็คือยังไม่เสื่อมสภาพแหละแล้วถ้าเราจะเอากลับมาใช้ใหม่เราควรกรองเศษอาหารที่อยู่ในน้ำมันเนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับก่อนที่จะนำกลับมาใช้ แล้วก็หลังจากที่เราเลิกใช้นะครับ ก็ควรเก็บในภาชนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสหรือว่าภาชนะโถแก้วแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ ก่อนจะนำกลับมาใช้ จะว่าไปในปัจจุบันนะครับ เราอาจจะเลี่ยงอาหารที่ทอดได้ยากก็จริงครับ แต่เราเลี่ยงได้โดยการเลือกกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะครับ หรือเลี่ยงของทอดให้ได้มากที่สุด หันไปกินของนึ่งของต้มนะครับ แทน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ คือการกินผักและผลไม้ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราครับ